ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับ คุณอาจจะมองว่ามันก็เป็นตอนทั่วไปที่ไอโตมันทำออกมาทุก สอง วัน แต่สำหรับผมครับ ผมมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้ง นั่นเป็นเพราะว่าสต็อกวิดีโอบล็อกทั้งหมดที่คุณได้ดูมาเนี่ยครับ ถูกทำขึ้นมาเมื่อ สอง เดือนก่อนหน้าครับ แล้วก็ run กันยาวๆมาเพื่อว่าผมจะได้พักผ่อนจากการทำวิดีโอบล็อก แล้วก็หาหัวข้อ หาแรงบันดาลใจต่างๆ ที่จะมาทำให้คุณดูนั่นเองเพราะผมเชื่อว่าคุณคงจะเบื่อการรีวิวสินค้าแล้วใช่ไหมครับ เราจะมาคุยกันครับถึงตัวกันไฟย้อนที่ใช้ในงานระบบเสียงมืออาชีพ หรือที่เราชอบเรียกกันว่า Audio Isolator นั่นเองครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีการตลาดครับที่บอกว่าคุณต้องซื้อเก็บไว้นะ คุณต้องซื้อเก็บไว้นะ เพราะมันทำให้ป้องกันไม่ให้ mix คุณไหม้ได้อะไรประมาณนี้ เอ๊ะมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอบางคนถามผมกลับมาครับว่า ไม่เคยใช้เลยมาเป็นเวลา สิบ ปี มันก็ไม่เคยจะมีปัญหาอะไรเลย นี่เรากำลังถูกการตลาดหลอกอยู่จริงหรือไม่ มันเป็นสิ่งที่เกินความจำเป็นหรือเปล่า หรือมันเป็นสิ่งที่ต้องมีจริงๆ เราจะมาคุยกันในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมจะแกะ Audio Isolator Werwin ไอ เอส โอ ทู ที่ผมมีใช้มาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี เรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไร ปกติเนี่ยผมชอบที่จะถ่ายรูปแล้วก็ insert ให้คุณดูมากกว่า แต่เห็นหลายคนติมาครับ บอกอยากเห็นแบบ hands on hands on ที่เบ โอ้ hand on แล้วไม่ล่ะโน้ตบุ๊กกูเนี่ยบินเลย ชิปหาย <laughs> ไอสัตว์ ผมหวังว่าพวกคุณก็คงจะชินผมนะ ตัวผมก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> บ้าบอปยอโอ้โหแม่งเป็นรอยหลายรอยเลยไม่น่าเลยกู อ่ะเนี่ยครับ อันนี้คือข้างในครับ คุณจะเห็นเลยครับว่า Audio Isolator เนี่ยข้างในมันจะเป็น Transformer สอง ลูกครับ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้ครับ มันทำให้ตัว Audio Isolator หรือตัวกันไฟย้อนเนี่ย มันมีราคาขายตั้งแต่ตัวละไม่กี่ร้อยบาทไปจนถึงตัวละเกือบหมื่นบาทกันเลยทีเดียวเชียว อันดับต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะการทำงานของมันในหน้า iPad กันครับ ตอนนี้ครับผมก็จะวาดตัว C สองตัวครับ ขออภัยที่ผมวาดรูปได้ห่วยแตก ชิบหาย ตัว C สองตัวนี้ครับจะมีขดลวดครับพันครับอยู่ทั้งสองด้าน อันนี้ครับจะเรียกว่า transformer อย่างที่ได้บอกไปครับ มันคือสิ่งที่ทำให้ตัว Audio Isolator ที่คุณมีเนี่ยราคาถูกราคาแพงมันเป็นส่วนประกอบหลักของอุปกรณ์ชิ้นนี้กันเลยล่ะครับ ทีนี้ครับลักษณะของสัญญาณที่เดินทางเข้าสู่ตัว Audio Transformer หรือ Audio Isolator ตัวนี้เนี่ยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือต้นทาง แล้วก็ออกไปที่ปลายทาง อย่างนี้ แน่นอนล่ะครับว่าคุณจะใช้ Audio Isolator ตัวนี้เนี่ยต่อสัญญาณจากมิกเซอร์ของคุณไปยังที่ไหนสักแห่งครับ เช่นระบบเสียงของสถานที่ เช่นฝั่งของ โอ บี Switcher กล้องวิดีโอที่เขามาขอต่อเสียงด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟย้อนนั่นเอง แล้วทีนี้เนี่ยครับมันป้องกันไม่ให้ไฟย้อนอย่างไรล่ะ คืออย่างนี้ครับ สัญญาณเสียงที่เราได้ยินกันเนี่ยแล้วมันยังอยู่ในรูปแบบของสัญญาณทางไฟฟ้า มันเป็นสัญญาณกระแสสลับครับ มันเป็น alternative current ทีนี้เนี่ยครับพอสัญญาณที่เป็น alternative current เนี่ยมันวิ่งมาผ่านขดลวดครับ ซึ่งพันอยู่รอบแกนโลหะ มันจะมีการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าครับ สัญญาณจะวิ่งไปหาปลายทางอย่างนี้ครับ แต่ในเวลาเดียวกันครับ ไอ้สัญญาณไฟที่เราไม่อยากให้มันรั่วเข้ามาหามิกเซอร์ของเรา หรือรั่วไปยังอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันเป็นสัญญาณไฟฟ้าที่เป็นกระแสตรงครับ มันอาจจะมาจาก Phantom Power ที่ปลายทางเนี่ยเผลอปล่อยออกมาให้ หรือว่ามันอาจจะมาจาก Power Supply ที่แม่งห่วยของปลายทาง ซึ่งเราไม่อยากให้มันรั่วเข้ามาหาอุปกรณ์ของเรา ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสไหม้ได้ ไฟฟ้ากระแสตรงในกรณีนี้ครับ มันจะไม่สามารถผ่านไปได้ครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาแล้วมันก็จะติดกันอยู่แค่นี้ครับ มันไปไหนไม่ได้ครับ ออกไปอีกฝั่งไม่ได้นั่นเองครับ อันดับต่อไปครับเราก็จะต้องมาดูครับว่าใน Audio Isolator ตัวนี้เนี่ยครับมันรับสัญญาณขั้วอะไรเข้าไปบ้างนั่นเองครับ ก็แน่นอนแหละครับว่าถ้าเกิดอุปกรณ์ของเราเนี่ยเดินมาด้วยระบบ balance มันก็จะเป็นขั้วบวก และขั้วลบครับ หรือ hot และ cold เช่นเดียวกันครับในขาออกครับก็จะเป็นบวก ลบ เป็น hot และ cold เช่นเดียวกัน ทีนี้หลายคนก็จะสงสัยครับว่าอ้าวแล้ว ground ล่ะ ground อยู่ไหนล่ะ ในสายสัญญาณแบบ balance เนี่ยมันมีบวกลบ ground มี hot cold ground แล้ว ground ไปอยู่ไหน ground อยู่นี่ครับ วิ่งมาอย่างนี้ครับ จากต้นทางไปหาปลายทาง โดยไอ้จุดที่เป็นสะพานเชื่อมตรงนี้เนี่ยครับ เราเรียกมันว่า ground lift switch หน้าที่ของมันครับก็คือเราเลือกที่จะตัด ground จากฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกไปครับ ในกรณีที่มันมีเสียงจี่ที่เกิดจาก ground loop มีเสียง hum ที่เกิดจาก ground loop เนี่ยมันไหลเข้ามาที่ฝั่งปลายทางแล้วเรารู้สึกว่าเออมันก็จริงนะ เราไปเสียบสายปลั๊กไฟเนี่ยคนละจุดกัน ความต้านทานลง ground ของตึกเนี่ยมันก็มีความต้านทานไม่เท่ากัน มันก็มีจี่มี hum ทำยังไงดี ฉันก็กดไอ้ ground lift ตัวนี้เข้าไป แม่งก็หายจี่แล้วนั่นเองครับ และเนื่องจากว่าตัว Audio Isolator ซึ่งมี Transformer เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเสียงเนี่ยมันไม่ได้ถูกเชื่อมกันตรงๆ แต่มันเหนี่ยวนำข้ามไปใช่ไหมครับ มันก็เลยถือว่าไม่จำเป็นจะต้องมี ground เชื่อมถึงกันก็ได้ เพราะถ้าเกิดเรามองในมุมมองของ การมองแบบด้านเดียว เราจะเห็นเลยครับว่า เส้นประตรงนี้ คือ circuit หนึ่ง และเส้นประตรงนี้ คืออีก circuit หนึ่งที่แยกจากกันครับ มันไม่ใช่วงจรที่เชื่อมต่อถึงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับสายสัญญาณอย่างที่ผมได้บอกไว้นั่นเองครับ ทีนี้ครับเราก็จะต้องมาดูต่อครับว่าไอ้ตัวหม้อแปลงตรงนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราได้อีก อันดับที่หนึ่งครับฝั่งนี้ครับจะเรียกว่าปฐมภูมิ อันดับที่สองครับฝั่งนี้จะเรียกว่าทุติยภูมิ หรือแปลกันง่ายๆตรงตัวก็คือฝั่งแรกฝั่งหลังแค่นั้นเองครับ ปกติแล้วเนี่ยครับถ้าเราพูดถึง ดี ไอ Box แบบ Passive ที่ข้างในมี Transformer หน้าตาแบบนี้เนี่ย มันจะไม่ได้มีอัตราส่วนขดลวดที่เท่ากันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเช่นเช่นกับกรณีของ Isolator ครับ เพราะว่าตัวของไอตัว Passive ดี ไอ Box เนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับแปลง impedance นั่นเอง แต่ตัวนี้เขาไม่ได้แปลง impedance ครับ เขาเอาไว้ใช้สำหรับแยก circuit ออกจากกันไม่ให้เกิดไฟ ดี ซี ย้อนหรือข้ามไปมา และไม่ให้เกิด จีเกิด hum ดังนั้นครับอัตราส่วนการพันขดลวดในจุดที่เป็นปฐมภูมิและทุติยภูมิ จะมีอัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยครับตัวหม้อแปลงใน isolator ตัวนี้จะเป็น หกร้อย โอห์ม ทั้งสองฝั่ง ตรงตามมาตรฐานงานเสียงมืออาชีพครับ ดังนั้นครับเราก็จะสามารถสรุปได้ดังต่อไปนี้ครับ Audio Isolator มีไว้ใช้สำหรับแก้ จี ฮัม จาก ground loop ข้อที่สองครับ ป้องกัน ไฟฟ้ากระแสตรงไม่ว่าจะเป็นแฟนทอม หรือหม้อแปลง ห่วยๆหรือใกล้เสียนะฮะ ไม่ให้ ไหล ไปอีกฝั่ง ซึ่งทั้งสองข้อนี้ครับสามารถทำได้โดยแยก วงจร ออก จากกัน และ อาศัย การเหนี่ยวนำ แค่นี้เองครับ ตรงนี้นี่แหละครับก็คือ Anatomy แล้วก็หน้าที่ของ Audio Isolator พร้อมกับลักษณะการทำงานของมันครับ ผมเลื่อนให้คุณดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นานๆทีจะวาดรูปสวยสักทีหนึ่ง อ่ะ เราก็จะกลับเข้าสู่ส่วนที่เป็นการปฏิบัติกันแล้วครับ ตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังมองเห็นอยู่ในหน้าจอก็คือตัวโปรแกรมสำหรับตรวจวัดเสียงครับ อันดับต่อไปครับ ผมก็จะเอาตัวสัญญาณทดสอบครับที่ปล่อยออกมาจาก Smaart ย้อนกลับเข้าไปในระบบครับ เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น คุณจะเห็นทันทีเลยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบสวยงามครับ เรามาดูที่ความถี่กันก่อน แน่นอนล่ะครับว่าสัญญาณทดสอบเนี่ยถูก loop กลับเข้าไปตรงๆ มันจึงมีการตอบสนองความถี่ที่เหมือนกับสัญญาณทดสอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนั่นเองครับ อันดับต่อไปครับคือ Phase Response ครับ มันอาจจะมี slope นิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้ให้ถือซะว่าเป็น Margin of Error ข้างบนครับเป็น Impulse Response เป็นตัวที่บ่งบอกถึงความกระชับฉับไวของเสียง ก็แน่นอนล่ะครับ มันเจอสัญญาณเดียวกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูปกลับเข้าไป มันก็เลยกระชับเป็นเส้นบางๆครับ ทีนี้ครับ ผมจะเอา Audio Isolator ขึ้นมา แล้วผมก็จะเอาสายสัญญาณตรงนี้เนี่ยต่อเข้าไปครับ ผมจะต่อเข้าไปใน Input แล้วก็ลูปเอา Output ของมันกลับเข้ามาในระบบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ชึบ เบอร์หนึ่ง โอเค แล้วก็เสียบเบอร์หนึ่งเข้าไป โชะ เรียบร้อย ตอนนี้ครับคุณก็จะเห็นเลยว่าเมื่อผมเนี่ยเอา Audio Isolator เสียบคั่นเข้าไปแทน สัญญาณเสียงครับที่ส่งกลับเข้ามาเนี่ยครับเราจะเห็นเลยว่ามีความสั่นไปสั่นมาครับในย่านที่เป็นความถี่ต่ำถึงความถี่กลางต่ำเห็นไหมครับ มันจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยฮะ สี่ร้อย เฮิร์ตซ์ลงไปมันจะยึกยือยึกยือยึกยือนิดนึงนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปกันตอนท้ายว่า Isolator มันทำให้มีผลต่อสัญญาณเสียงอย่างไรบ้างแล้วเราก็มาดูที่เสียงแหลมครับก็ปกติดีมี slope ตรงนี้นิดนึงถือว่าเป็น margin of error Phase ก็เช่นเดียวกันครับ Phase เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยใช่ปะอ่ามันก็มีการยึกยือเนี่ยเป็นคลื่นคลื่นอยู่แถวๆประมาณ สี่ร้อย เฮิร์ตซ์ลงไปเช่นกัน แต่พอเป็นความถี่สูงเนี่ยก็นิ่งสนิทเลยครับ ความกระชับของเสียงก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเช่นเดียวกันครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ยึกยือตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่าอะไร เราก็จะต้องเข้าสู่โหมดของการ analyze เสียงที่มาจาก audio isolator ตรงๆครับ ทีนี้ครับ ผมจะลองปล่อยสัญญาณ เป็นสัญญาณทดสอบ ความถี่ประมาณ หกสิบสาม เฮิรตซ์ อ่ะแล้วก็เปิดให้มันโชว์ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณจะเห็นเลยครับว่า สัญญาณเนี่ยที่ผ่าน Audio Isolator มาเนี่ยที่ความถี่ หกสิบสาม เฮิรตซ์เป็นเสียงตืดโดดๆ มันก็มี peak สูงสุดที่ หกสิบสาม ใช่ไหมครับ แต่คุณสังเกตสิครับว่าที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ยังมีเสี้ยนเหลืออยู่ ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ก็ยังมีเสี้ยนเหลืออยู่ ใช่ไหมครับ ที่ประมาณ ห้าร้อย ก็มีเสี้ยนเหลืออยู่ ตรงนี้เนี่ยครับที่เป็นยอดๆตรงนี้ถือว่าเป็น harmonic เต็มไปหมดเลยครับ อันนี้เนี่ยครับคือขีดจำกัดของ transformer หม้อแปลงอะไรก็ตามที่คุณปล่อยสัญญาณเสียงเข้าไปแล้วมันเหนี่ยวนำไปอีกฝั่งของขดลวดเนี่ย มันจะไม่ใช่สัญญาณตรงๆ เป๊ะๆครับ มันจะมี harmonic ไหลออกมาเสมอ ทีนี้ครับผมก็จะถอดออกจาก isolator ครับ แล้วต่อตรงให้คุณดูว่า sine wave ที่ หกสิบสาม เฮิรตซ์จะเป็นอย่างไร อันนี้คือการต่อตรงครับ คุณก็จะเห็นเลยว่า harmonic เมื่อกี้แม่งหายไปหมดเลยนั่นเอง อันดับต่อไปครับผมจะเสียบกลับไปเหมือนเดิม โชะ และเราก็จะลองขยับความถี่สัญญาณทดสอบดูครับ รอบนี้ครับผมจะขอขยับไปที่ประมาณ ห้าร้อย เฮิรตซ์ เห็นอะไรไหมครับ พอขยับไปที่ ห้าร้อย เฮิรตซ์เนี่ยครับ harmonic ที่ หนึ่ง เค ก็ยังพอมี อันนี้ก็เป็น harmonic อีกครับ แต่ตัวนี้ออกมา harmonic จะไม่ตรง มันจะไม่ใช่ harmonic ที่เป็นขั้นคูณหนึ่งคูณสองคูณสามขึ้นไปนะฮะ สอง เค ก็ยังพอมีเหลืออยู่นิดนึงครับ แต่โดยสรุปแล้วก็คือ ยิ่งเราใช้ความถี่สูงมากขึ้นในสัญญาณเสียง harmonic ที่ได้ออกมาจากวงจรที่มี transformer เหล่านี้ก็จะน้อยลงตามไปด้วยครับ หรือพูดง่ายๆครับก็คือตัว Audio Isolator หรืออุปกรณ์ระบบเสียงใดที่มี transformer เนี่ย มันจะมีผลต่อสัญญาณเสียงครับที่ความถี่ต่ำและกลางต่ำลงไปเป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับ Audio Transformer ที่ราคาสูงๆ ผมหมายถึงก้อนละ สี่ห้าพัน เลยนะฮะ แค่ก้อนของมันไม่ใช่กล่องอย่างนี้นะ มันจะสามารถคุม harmonic ได้ดีกว่านี้ครับ มัน reject ได้เยอะกว่านี้ หรือถ้าเกิดว่ามันไม่ reject หาอะไรเลยเนี่ย มันจะพยายามทำให้ harmonic ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยครับ เป็นคุณกับคุณภาพเสียง ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่ในฝั่งของสตูดิโอ คุณก็น่าจะเคยเจอตัว preamp บางตัวที่มี transformer อยู่ข้างใน คอมเพรสเซอร์บางตัวที่มี transformer อยู่ข้างใน แล้วพอคุณใช้มันเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าหู เสียงเนี่ยมันช่างอุ่นหนาวหวาน มัน creamy มากๆ มันช่างดูดีกว่า Solid State ที่มีแต่ความกระชับ นั่นล่ะครับ คือสาเหตุจริงๆ ของการใช้ Transformer ราคาแพงครับ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะใช้ Audio Isolator ในงานของคุณ ผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะมีผลต่อสัญญาณเสียงที่คุณทำอย่างไรบ้าง แต่ว่าถ้าคุณมีปัญญาซื้อของแพงมาใช้ ให้ซื้อของแพงมาใช้ซะก่อนครับ ให้หลีกเลี่ยงตัวที่มีราคาต่ำๆ เว้นเสียแต่ว่าคุณจะไม่แคร์ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะได้สัญญาณเสียงอะไร ขอแค่ให้มันมีการป้องกันไม่ให้มีไฟย้อนกลับมาหาคุณก็พอคุณซื้อไปเลยครับ ตัวละไม่กี่ร้อยก็ไม่ต้องแคร์เช่นเดียวกันครับ ทีนี้ครับอันดับสุดท้ายครับ แล้วคุณควรจะมี Audio Isolator ติดเอาไว้ดีหรือไม่ เราต้องเข้าใจครับว่าในอุปกรณ์เสียงมืออาชีพเนี่ยทุกรูเลยครับทั้ง in ทั้ง out เนี่ยมันจะมีตัวเก็บประจุหรือ capacitor ที่ใช้สำหรับบล็อกไฟย้อนเหล่านี้อยู่แล้วประมาณหนึ่งครับ แน่นอนล่ะครับว่าไอ้ capacitor เหล่านี้เนี่ยมันมีโอกาสเสื่อมถอยได้ตามอายุการใช้งานของอุปกรณ์ของคุณ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยมันเก่าคุณใช้มิกเซอร์อายุประมาณ ห้า ปีขึ้นไป แล้วคุณต้องออกงานอย่างต่อเนื่อง และถ้าเกิดคุณจะต้องเอาเสียงเนี่ยส่งไปที่ไหนก็ไม่รู้ย้ำอีกครั้งนะครับ ที่คุณไม่ทราบว่ามันจะปล่อย Phantom สี่สิบแปด มาไหม หรือมันใช้ตัวจ่ายไฟที่ใกล้จะพังแล้วหรือยังแล้วมันปล่อย ดี ซี ออกมาทาง line out ด้วยมาทาง ground ด้วยอะไรประมาณนี้ คุณควรมีเก็บไว้ครับ คุณควรมีเก็บไว้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่กับที่ อุปกรณ์ที่คุณใช้คืออุปกรณ์ที่คุณ maintain ด้วยตัวเอง หรือคุณรู้ประวัติการใช้งานของมันเป็นอย่างดี หรือคุณรู้จักคนที่ maintain อุปกรณ์เหล่านี้เป็นอย่างดี แล้วคุณอยู่มันอย่างนี้ครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องออกไปผจญภัยที่ไหนกับเครื่องของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในห้อง เช่นสตูดิโอห้องส่ง broadcast สิ่งนี้อาจจะมีความจำเป็นน้อยลง และยิ่งถ้าอุปกรณ์ของคุณมีอายุการใช้งานต่ำกว่า ห้า ปีลงไปแล้วด้วย คุณไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ ก็อย่างว่าครับ มีไว้ไม่ได้เสียหลาย นี่แหละครับคือการสรุปของผมในครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ